ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวไพ่ Spiritsong Tarot กันต่อนะครับ เรียกว่ามันก็เป็นการรีวิวผสมเป็นคู่มือการใช้งานเลยละกันเนาะ เพราะว่าเราก็มาอ่านให้ดูว่าไพ่แต่ละใบนั้นมีความหมายอย่างไร จากที่เราเข้าใจแล้วก็ตามที่คู่มือ manual ได้บอกมา part แรกก็ได้พูดคุยกันไปแล้วว่าไพ่ Major Arcana แต่ละใบนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ฝากไปติดตามคลิปนั้นกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็น part ที่สอง เราก็จะมาว่ากันต่อถึงไพ่ใบถัดๆมาที่จะเป็น Minor Arcana มีสี่สำรับ ซึ่งคิดว่า part นี้น่าจะได้สักสองสำรับ แล้วก็ตัดไปเป็น part หน้าอีกทีหนึ่ง ส่วน part สุดท้ายก็จะเป็นสองสำรับที่เหลือพร้อมกับ spread การเปิดไพ่แบบต่างๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่สำรับแห่งลูกโอ๊ก Acorn กันก่อนนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่ง หนึ่งลูกโอ๊กเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าแกะผู้ที่มีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และความมั่นใจ message ของไพ่ใบนี้ก็คือเจ้าแกะหรือว่าแพะที่เต็มไปด้วยความมั่นใจนั้นจะเป็นผู้นำทางเราไปสู่การเติมเต็มชีวิตของเราให้เป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริงอย่างเต็มเปี่ยม สัญลักษณ์แห่งการปรับปรุงตัวเองและไปในที่ที่ไม่เคยได้ไป เขานั้นเต็มไปด้วย passion และความต้องการที่จะเติบโตขึ้น พลังงานใหม่ๆนั้นจะขับเคลื่อนตัวเราให้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่และเติมเต็มความปรารถนา จงใช้ความกระตือรือร้นของเรานำทางไปสู่โปรเจกต์ใหม่ๆและปล่อยให้แรงบันดาลใจและจินตนาการที่เกิดขึ้นสร้างสรรค์เรื่องราวการผจญภัยใหม่ๆ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือแรงแห่งความสร้างสรรค์ ความมั่นใจในตัวเอง พลังงาน การลงมือกระทำ พลัง และ passion แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น จะหมายถึงช่วงเวลาที่การหมดไฟนั้นมาถึง จงใช้เวลาที่จะพิจารณาสิ่งที่สำคัญต่อตัวเราอีกครั้ง จงอย่ายอมแพ้ ลงมือกระทำอีกครั้ง และเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเราซะ keyword ของการกลับหัวนั้นคือ ความหงุดหงิด ความล่าช้า การขาดความมั่นใจ และการหมดไฟ นี่ก็คือไพ่หนึ่งลูกโอ๊กนะครับ ต่อมาไพ่สองลูกโอ๊กสัญลักษณ์นกเหยี่ยว สัญลักษณ์แห่งการรู้ลึกและการมีสมาธิ message ของไพ่ใบนี้ก็คือ ด้วยการที่เป็นผู้ส่งสารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง เจ้านกเหยี่ยวนั้นจะสนใจเพียงแค่เป้าหมายของเธอเองเท่านั้น ในการที่จะค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ เธอนั้นจะตั้งมั่นอย่างมั่นใจ ในสิ่งที่เธอต้องการ เจ้านกเหยี่ยวนั้นจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะโดยการมองเห็นไปสู่อนาคต พลังของเธอนั้นมอบความสามารถในการเลือกตัดสินใจอย่างมี balance และควบรวมตัวเองไปกับธรรมชาติในโลกอย่างง่ายดาย ตอนนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่จะแสดงไอเดียของเราให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เรานั้นมีพลังที่จะออกโบยบินไปสู่เส้นทางใหม่ จงตระหนักถึงศักยภาพของตัวเองให้ได้ และโผบินไปข้างหน้าอย่างมีพลัง และจงยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจไว้ จงใช้ความอดทน และเราจะไปถึงเป้าหมายได้ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ การตัดสินใจ การวางแผน การรู้ลึกรู้จริง การอยู่บนเส้นทาง ความกล้าหาญ การมีสมาธิ และการยึดมั่นในเป้าหมาย แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องคิดทบทวนเกี่ยวกับเป้าหมายของเราอย่างรอบคอบ จงใจเย็นๆกับตัวเองสักหน่อย keyword ของการกลับหัวนั้นคือ พลังงานที่แตกกระจัดกระจายออกไป การสงสัยในตัวเอง ความเบื่อและความเศร้า นี่ก็คือไพ่สองลูกโอ๊กเจ้านกเหยี่ยว ต่อมาไพ่สามลูกโอ๊กสัญลักษณ์ยีราฟ ผู้ที่มองเห็นกว้างไกล และสัญลักษณ์แห่งการสำรวจสิ่งต่างๆ message ของไพ่ใบนี้ก็คือ ด้วยพรสวรรค์ในการมีมุมมองที่สูงกว่าใครๆ เจ้ายีราฟนั้นก็จะมองเห็นสิ่งที่อยู่สุดเส้นขอบฟ้า การได้เห็นเส้นทางที่ประกอบกันขึ้นมา พาเราไปสู่ความเป็นจริง จากตำแหน่งที่เรามองเห็นนั้น เราจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ มากมาย และเป็นจังหวะแห่งการเริ่มต้น ขับเคลื่อนกลไกของเรา และสร้างโมเมนตัมขึ้นมา จงใช้ความทะเยอทะยานนี้ที่ค่อยๆก่อร่างมา พาเราไปบนเส้นทางที่ยาวไกล และเราจะได้ผลลัพธ์ที่ซ่อนอยู่ในศักยภาพของเรา มันจะช่วยเหลือเราได้ จงหันหัวเรือไปข้างหน้า คิดทบทวนให้ดี ว่านั่นใช่เส้นทางที่เราจะต้องไปใช่ไหม ด้วยความอย่างรู้รอบด้านมากมายนี้ มันจะเปิดเส้นทางที่มีศักยภาพเป็นอย่างมาก keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ การมองไปสู่อนาคต การสำรวจความมั่นใจในตัวเอง การพัฒนาตัวเอง การต่อเติมเพิ่มสิ่งอื่น พลัง และการประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น หมายถึงการผจญภัยของเราอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดไว้ จงไตร่ตรองรายละเอียดให้ดี และปรับตัวเองไปตามสถานการณ์นั้น ก่อนที่จะก้าวต่อไปจะดีกว่า keyword ของการกลับหัวนั้นคือ ความล่าช้า การขาดซึ่งพลัง ความไม่รอบคอบ ความผิดหวัง และการสงสัยในตัวเอง นี่ก็คือไพ่สามลูกโอ๊กสัญลักษณ์ยีราฟผู้มองเห็นกว้างไกล ไพ่ใบต่อมาไพ่สี่ลูกโอ๊กเจ้าวอลรัสสัญลักษณ์แห่งความสะดวกสบายและการมีสังคม message ของไพ่ใบนี้นั้นคือเจ้าวอลรัสที่ทนุถนอมตัวเองนั้นอาศัยอย่างเรียบเฉยสะดวกสบายอยู่ภายในสิ่งแวดล้อมของเขาเป็นช่วงจังหวะที่จะมีความสุขจากผลของการทำงานหนักเขานั้นได้ตั้งหลักปักฐานทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นลำดับและชีวิตมีความเสถียรและปลอดภัยจงเฉลิมฉลองต่อการประสบความสำเร็จแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวและเช่นเดียวกันเขานั้นก็กำลังมุ่งไปสู่เฟสใหม่ของชีวิตเจ้าวอลรัสนั้นเป็นผู้ควบคุมให้สมดุลระหว่างบ้านและการงานเขานั้นเห็นความงดงามในทุกๆคนและตระหนักได้ว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในหมู่สังคมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพียงใดเรานั้นจะถูกล้อมรอบไปด้วยความสุขสนุกสนานและความรักจงให้การมองโลกในแง่ดีนี้นำทางคุณไปและจงช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราไประหว่างทางโดยการแบ่งปันผลผลิตผลสำเร็จจากการทำงานหนักของเราให้แก่บุคคลเหล่านี้ด้วยเรานั้นกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปสู่ทิศทางใหม่และมันก็เป็นไปอย่างที่วางแผนเอาไว้ด้วย keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือการเฉลิมฉลองการเป็นหนึ่งเดียวกันความสะดวกสบายภาวะสังคมการมีเสถียรภาพการผ่อนคลายความเจริญรุ่งเรืองและการประสบความสำเร็จแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นจะเป็นสัญญาณในการที่จะต้องใจเย็นและตั้งสมาธิไว้ที่เป้าหมายเราเท่านั้นและจงมีความสุขกับสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆก็พอ keyword ของการกลับหัวนั้นคือความล่าช้าการไม่อดทนการถูกห้ามและการกบฏนี่ก็คือไพ่สี่ลูกโอ๊กเจ้าวอลรัสผู้อยู่อย่างสะดวกสบายต่อมาไพ่ใบที่ห้าเป็นห้าลูกโอ๊กสัญลักษณ์เสือดาว leopard เป็นสัญลักษณ์แห่งความท้าทายและการเจริญเติบโตเจ้าเสือดาวที่สง่างามนี้คือผู้แก้ไขปัญหาและเธอคนนี้นั้นจะใช้การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วฉวัดเฉวียนนั้นให้ความสามารถของเธอโดดเด่นขึ้นไปอีกเธอนั้นจะช่วยเราในการที่จะค้นคว้าหาพลังที่อยู่ภายในเพื่อที่จะนำมันมาใช้ในการล่าเป้าหมายด้วย passion อย่างแรงกล้าและช่วยให้เรานั้นได้ต่อสู้กับสิ่งที่เราได้เชื่อมั่นท่ามกลางการทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นจงอย่าให้ศัตรูของเราก้าวล้ำนำเราไป แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จงเปิดมุมมองเปิดรับความคิดของผู้อื่นมาพิจารณาจงอย่าได้กลัวที่จะถามคำถามเพื่อที่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะความท้าทายนั้นจะนำพามาซึ่งการเติบโตถ้าหากเรานั้นกำลังอยู่ท่ามกลางพายุใหญ่จงตั้งสมาธิกับวิธีการใหม่ๆแผนการใหม่ๆและจงมองให้ลึกลงไปจนกว่าสิ่งต่างๆจะชัดเจนและเราค้นพบความจริงจงเชื่อมั่นในตัวเองและปกป้องตรรกะโครงสร้างความเชื่อของเราเข้าไว้จงกระทำสิ่งต่างๆด้วยแรงแห่งจิตวิญญาณเพื่อที่จะเอาชนะความท้าทายนี้ไปให้ได้ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือความท้าทายการเจริญเติบโตความขัดแย้งการระดมสมองอะดรีนาลีนความตึงเครียดพลังแห่งขั้วตรงข้ามแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราถูกเข้าใจผิดหรือมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นจงค้นหาคำแนะนำและจงรออย่างอดทนวิธีการเหล่านี้จะทำให้เราก้าวผ่านความขัดแย้งนี้ไปได้ keyword ของการกลับหัวนั้นคือพลังขั้วลบการถูกกล่าวหาความปราชัยความขัดแย้งนี่ก็คือไพ่ห้าลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าเสือดาวไพ่ใบต่อมาไพ่หกลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้ากวางใหญ่สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและชัยชนะ message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือเจ้ากวางใหญ่ผู้สูงศักดิ์นั้นประกอบตัวเองไปด้วยเกียรติและความน่านับถือเขานั้นจะเดินไปพร้อมกับเราในเส้นทางที่เราได้เลือกและนำทางเราเพื่อให้เรานั้นใช้พลังงานในตัวเราอย่างคุ้มค่าที่สุดและหลีกเลี่ยงความสูญเปล่าของมันจงเดินไปด้วยความเร็วตั้งสมาธิเพื่อคิดว่าเราจะต้องทำอะไรและจงมั่นใจในความสามารถของเราที่จะทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้เรานั้นมีพลังที่จะวาดขีดเขียนโชคชะตาของเราเองเพื่อให้ไปถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการถ้าหากมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องก็จงจัดการมันด้วยปัญญาของเราและจงตระหนักว่าการมองโลกในแง่ดีและความอดทนจะเป็นสิ่งขับเคลื่อนเราเพื่อให้เราได้รับสิ่งที่เราตั้งหวังไว้ตั้งแต่แรกจงเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นนั้นติดตามเรา keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือความสำเร็จชัยชนะพลังความกระตือรือร้นการเป็นผู้นำการเป็นที่ยอมรับและความแข็งแกร่งแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นก็จะเป็นสัญญาณให้เราหลบเลี่ยงสถานการณ์แห่งการถูกบังคับมันจะฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้เราไปไหนจงปล่อยให้สิ่งต่างๆขับเคลื่อนพวกมันไปเองเสียก่อนจะดีกว่า keyword ของการกลับหัวนั้นคือความไม่อดทนสิ่งที่ฉุดรั้งความเย่อหยิ่งความหงุดหงิดและการหลอกลวงนี่ก็คือไพ่หกลูกโอ๊กเจ้ากวางใหญ่ผู้สง่างามไพ่ใบต่อมา ไพ่เจ็ดลูกโอ๊กสัญลักษณ์ตัว badger สัญลักษณ์แห่งความทุ่มเทและความทรหด message ของไพ่ใบนี้ก็คือเจ้า badger ที่ไร้ซึ่งความกลัวนั้นจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาเห็นคุณค่าและจะไม่ยอมลดราวาศอกแต่อย่างใดเขานั้นมีความเป็นผู้นำสิ่งนี้จะขับเคลื่อนตัวเขาให้ยืนหยัดต่อผู้ที่ไม่เห็นด้วยและจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดเจ้า badger นั้นจะช่วยให้เรามีพลังงานแห่งความทุ่มเทให้เราใช้ในการเผชิญกับความท้าทายที่เรากำลังเจอเจอจะสังเกตได้ว่าความเป็นผู้นำของเรานั้นก็เริ่มที่จะเอ่อล้นออกมาเรื่อยๆเพื่อให้เราได้ใช้งานมันจงเตรียมตัวเตรียมใจที่จะปกป้องหลักการที่เราเชื่อมั่นด้วยความศรัทธาและความกล้าหาญถึงแม้ว่าจะมีคนเห็นว่าเราแปลกแต่จงเชื่อมั่นจงยืนหยัดจงเผชิญหน้ากับความกลัวและเราจะแข็งแกร่งขึ้นจงอย่าให้สิ่งใดๆมาด้อยค่าเราได้จงมั่นใจในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าสู่อนาคตอันสดใส keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือความทุ่มเทความอดทนทรหดความท้าทายความแข็งแกร่งจากภายในการยืนหยัดด้วยตัวเองได้และหลักการการใช้ชีวิตแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเตือนว่าอย่าให้การกีดกันใดๆมาบังเส้นทางของเราจงอดทนและเชื่อมั่นในเสียงที่อยู่ภายในของเรา keyword ของการกลับหัวนั้นคือการยอมแพ้การพ่ายแพ้การหมดแรงความเครียดและความวิตกนี่ก็คือไพ่เจ็ดลูกโอ๊กเจ้าตัว badger ผู้กล้าหาญต่อมาไพ่แปดลูกโอ๊กสัญลักษณ์ eel ปลาไหลสัญลักษณ์แห่งพลังงานและผลลัพธ์เจ้าปลาไหลที่คล่องแคล่วว่องไวนั้นเป็นเจ้าแห่งการปรับตัวเปลี่ยนแปลงพลังงานของเขาจะขับเคลื่อนให้เขาไปในทิศทางใดก็ได้และไปทุกทิศทางด้วยการไปด้วยความเร็วผ่านแม่น้ำที่เชี่ยวกรากทำให้เขานั้นสามารถหาหนทางในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใดๆก็ได้ประกอบกับความสังเกตละเอียดถี่ถ้วนเมื่อมีโอกาสใดๆมาถึงเขานั้นจะมุ่งเข้าไปหาอย่างทันทีทันใดราวกับตีเหล็กตอนที่กำลังร้อนสิ่งต่างๆนั้นจะเริ่มเป็นไปในทางที่รวดเร็วขึ้นและเรานั้นได้รับเชื้อเพลิงจากไฟแห่งอะดรีนาลีนที่หลั่งไหลเรานั้นจะสร้างก้าวที่ยิ่งใหญ่เจ้าปลาไหลนั้นจะช่วยผลักดันเราด้วยพลังงานที่จะพาเราไปสู่การเติมเต็มเป้าหมายจงใช้ความกระตือรือร้นนี้นำทางเรา และเราจะเก็บเกี่ยวโอกาสมาได้มากที่สุด keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ พลังงาน ผลลัพธ์ วิธีการ ความรวดเร็ว กิจกรรม และการไปสู่เป้าหมาย แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องคิดเกี่ยวกับไอเดียใหม่ๆ ที่มุ่งเข้ามาหาเราสักหน่อย มันเปรียบเสมือนกับการก้าวเท้าลงไปในน้ำที่ไม่รู้ว่าคืออะไร จงมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ ก้าวไปข้างหน้าในจังหวะที่เรารู้สึกว่าใช่ ถ้าหากเรารู้สึกว่าเรานั้นอยู่กับที่ก็จงใจเย็นไว้ก่อน ไอเดียต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามา เมื่อพลังงานของเรานั้นเข้าสู่สภาวะเหมาะสม keyword ของการกลับหัวนี้ก็คือ การเจออุปสรรค สิ่งกีดขวาง ความโกลาหลวุ่นวาย ความเครียด ความหุนหันพลันแล่น และการขาดซึ่งพลังงาน นี่ก็คือไพ่แปดลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าปลาไหลนะครับ ต่อมาไพ่เก้าลูกโอ๊กสัญลักษณ์เสือดำ panther สัญลักษณ์แห่งพลังและความวิริยะภาคเพียร message ของไพ่ใบนี้นั้นคือ ด้วยความที่ขับเคลื่อนไปด้วยแรงแห่งศรัทธา เจ้าเสือดำที่น่าพิศวงนี้ คือจักรพรรดินีที่กลับมาครองพลังของเธออีกครั้ง ด้วยความระลึกรู้ตัวอย่างสูง เธอนั้นเตรียมพร้อมสำหรับทุกอุปสรรคและศัตรูทุกรูปแบบ จิตวิญญาณอันยืดหยุ่นของเธอนั้น พร้อมที่จะเผชิญกับด้านมืดของดวงจันทร์ เจ้าเสือดำนั้นจะนำทางเราไปบนเส้นทางอันปลอดภัย ในช่วงเวลาที่เรานั้นรู้สึกกลัวและไม่ได้อยากจะก้าวออกไปไหน ถ้าหากเราเลือกการก้าวที่ถูกต้อง การทำงานหนักของเรา การออกผจญภัย ก็จะส่งผลที่ดีให้กับเรา เรานั้นได้ลงทุนลงแรงไปด้วยพลังงานและเวลา และเราจะต้องพามันไปต่อ จงอย่าได้กลัวไป เพราะว่าความภาคเพียรพยายามของเรานั้นกำลังจะตอบแทนเราแล้ว ความทุ่มเทของเราจะถูกรับรู้ได้ด้วยชัยชนะ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ แรงผลักดัน ความภาคเพียร ความอดทน ความยืดหยุ่น ความทุ่มเท รางวัล ความรู้ เสถียรภาพ และพลัง แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น จะเป็นคำเตือนให้เรากลับมาดูสถานการณ์ใหม่อีกครั้ง เราอาจจะต้องหาวิถีที่แตกต่างกันออกไป และจงชัดเจนกับเป้าหมายของเราให้มากที่สุด และเก็บเกี่ยวเท่าที่มือสองมือเรานั้นจะถือไหว keyword ของการกลับหัวนั้นคือ การป้องกันตัวเอง การเจออุปสรรค การขาดซึ่งความเชื่อ ความล่าช้า และการหมดไฟเชิงวิญญาณ นี่ก็คือไพ่เก้าลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าเสือดำนะครับไพ่ใบต่อมา ไพ่สิบลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าลา สัญลักษณ์แห่งความรับผิดชอบ และความทุ่มเท message ของไพ่ใบนี้คือ เจ้าลาผู้ไว้วางใจได้นั้น เต็มใจ ที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆ เขานั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการทุ่มแรงกายแรงใจ และเป็นผู้ประกอบไปซึ่งจิตวิญญาณอันลึกซึ้งในการที่จะทำหน้าที่ตัวเองให้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ลาตัวนี้นั้นก็รู้ขอบเขตของเขา เขานั้นจะคอยย้ำเตือนเรา ให้เรานั้นยังคงพยายามต่อสิ่งที่ตัวเราต้องการมากที่สุด ให้เราได้ระลึกตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เราแบกรับอยู่นี้มันมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อเรามีสิ่งแบกรับหรือสิ่งที่ต้องทำมากจนเกินไป การรับรู้และความคิดสร้างสรรค์ก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ การลงมือทำมากเกินไปจะฉุดรั้งพลังงานของเราไม่ให้เป็นแบบที่มันควรจะเป็น จงพาตัวเองออกมาจากความเบื่อหน่าย โดยการตั้งลิมิตให้กับตัวเอง จงออกมาจากสถานการณ์ที่มันมากเสียจนทำลายสุขภาพของเรา จงให้เวลากับตัวเอง ในการรักษาเยียวยา ขจัดสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นตัวถ่วง แล้วเรานั้นจะเห็นความชัดเจนและอย่างลึก รวมไปถึงความสุขในชีวิตของเราด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้พลังแห่งตัวเรานั้นกลับมา keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือ ความรับผิดชอบ ภาระที่หนักเกินไป ความทุ่มเท ทักษะ ความพยายามแบบสุดๆ ความต้องการ และหน้าที่ แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่ความเหนื่อยล้านั้นมาเยือน เราจะต้องปล่อยมัน ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งเหล่านี้ แล้วแรงบันดาลใจจะขับเคลื่อนเราไป หลังจากที่เราได้พักผ่อนแล้ว keyword ของการกลับหัวนั้นคือ ความดิ้นรน ความเหนื่อยล้า และความท้อแท้ นี่ก็คือไพ่สิบลูกโอ๊กเจ้าลา ผู้มีความรับผิดชอบ ต่อมาไพ่เด็กลูกโอ๊กสัญลักษณ์ลิง สัญลักษณ์แห่งการค้นพบและความกระตือรือร้น ลิงนั้นเป็นผู้ส่งสารสำหรับไอเดียใหม่ๆ อันแสนฉลาด เจ้าลิงผู้รักอิสระนั้นจะช่วยเหลือในการสร้างพื้นฐานแห่งการผจญภัย เขานั้นมีมุมมองอันเป็นการมองโลกในแง่ดี เห็นความเป็นไปได้ต่างๆในอนาคต และเขาก็ทะเยอทะยานซะด้วย เจ้าลิงนั้นพร้อมที่จะผจญภัยตลอดเวลา แต่นั่นก็ต้องระวังด้วยว่าจะเป็นความหุนหันพลันแล่นหรือเปล่า ความกระตือรือร้นของเขาจะพาเขาไปสู่ภูมิภาคใหม่ๆ เขานั้นจะออกเดินทางไปด้วยพลังที่เผื่อล้นออกมา เมื่อเขาได้เห็นสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งใดๆที่น่าสนใจ เจ้าลิงนั้นมีทั้งแรงบันดาลใจ และทำให้เราอยากที่จะเริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ๆ การก้าวเข้าไปสู่พลังงานที่ไหลเวียนไป หากไปทางเดียวกันแล้วเราจะไปได้ไกลเลยทีเดียวจงให้ไอเดียใหม่ๆเหล่านี้ผลักดันเราไป keyword ของไพ่ใบนี้คือการค้นพบความกระตือรือร้นการสำรวจจิตใจอันเป็นอิสระพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และข้อความแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นจะมีสิ่งที่ต้องระวังคือการ burnout ความเหน็ดเหนื่อยจงคิดให้ดีเกี่ยวกับการจะเริ่มสิ่งใดใหม่ๆจงทำสิ่งที่มีให้สำเร็จก่อน keyword ของการกลับหัวนั้นคือการขาดซึ่งความทะเยอทะยานความไม่รอบคอบการมองโลกในแง่ร้ายสิ่งที่ฉุดรั้งเราและความเบื่อหน่ายนี่ก็คือไพ่เด็กถือลูกโอ๊กเป็นสัญลักษณ์เจ้าลิงไพ่ใบต่อมาอัศวินลูกโอ๊กสัญลักษณ์หมูป่าสัญลักษณ์แห่งการลงมือกระทำและการขับเคลื่อน message ของไพ่ใบนี้ก็คือด้วยความที่เปลี่ยนไปด้วยความกระตือรือร้นเจ้าหมูป่าที่คึกคะนองนี้คือผู้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆเขานั้นจะถางทางของตัวเองขึ้นมาด้วยไฟแห่ง passion แล้วมุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่สดใสและสวยงามด้วยการที่ขับเคลื่อนไปด้วยความตื่นเต้นนี้เขานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่เขาเชื่อและเขาจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนด้วยการที่ไม่พักผ่อนและไม่รอบคอบเจ้าหมูป่านั้นจะไม่รีรอต่อสิ่งใดทั้งนั้นเขานั้นจะวิ่งเข้าหาแสงแต่ด้วยแนวคิดที่ก้าวหน้านี้ก็ทำให้เขาไปถึงสิ่งที่จะเป็นรางวัลต่อเขาได้จงให้เจ้าหมูป่านี้แนะนำเส้นทางแก่เรามันจะเป็นเส้นทางของการปลดล็อกศักยภาพที่สร้างสรรค์อย่างที่สุดจงรู้ไว้ว่าเรานั้นสามารถฟันฝ่าความท้าทายนี้ได้ตั้งสมาธิอยู่กับไอเดียที่มาสู่เราและเปลี่ยนมันให้เป็นจริงเส้นทางที่อยู่หน้าเรานั้นต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรจงปลดปล่อยพลังที่อยู่ภายในและมันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือพลังงานการกระทำ passion ความกล้าหาญการขับเคลื่อนความยึดมั่นหัวแข็งความเร่าร้อนความดุดันและการมีวิสัยทัศน์แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นจะเป็นคำเตือนว่าถ้าหากว่าเราหงุดหงิดในการที่ไม่ตัดสินใจอะไรจงใช้เวลาในการพิจารณาเส้นทางก่อนที่จะโดดลงไปในเส้นทางนั้นจริงๆเสียก่อนก็ได้ keyword ของการกลับหัวนั้นคือความหงุดหงิดความวู่วามและความประมาทนี่ก็คือไพ่อัศวินลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าหมูป่าไพ่ใบต่อมาราชินีลูกโอ๊กสัญลักษณ์กวางสัญลักษณ์แห่ง passion และความคิดสร้างสรรค์ message ของไพ่ใบนี้นั้นคือด้วยความมีชีวิตชีวาและความรักเจ้ากวางนั้นจะทำให้ประกายแห่งชีวิตเรานั้นส่องสว่างขึ้นและสอดส่องไป ในที่ใดก็ตามที่มันได้ไปถึงด้วยการได้สัมผัสถึงชีวิตอันสดใหม่นี้เธอนั้นจะสร้างกฎเกณฑ์จากความปรารถนาของตัวเธอเองเธอนั้นถูกเชื่อมโยงไว้กับพลังงานอันไร้ขอบเขตด้วยธรรมชาติอันลุกโชนจะช่วยให้เธอนั้นยืนหยัดต่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อเจ้ากวางผู้เปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์จะช่วยให้เราตระหนักรู้และเป็นการค้นพบตัวเองอย่างที่สุดด้วยการสัมผัสถึงพลังงานแห่งความสร้างสรรค์นี้เราจะเห็นสิ่งที่เราวาดฝันอย่างชัดเจนจงตื่นรู้ตลอดเวลาสำหรับข้อความที่ภายในนั้นได้บอกเราจงให้โอกาสกับตัวเองที่จะทำสิ่งใดๆด้วยความมั่นใจให้พลังงานแห่งวิญญาณเรานั้นเฉิดฉายออกมายิ่งกว่าตอนไหนๆ message ของไพ่ใบนี้คือความอบอุ่นปัญญา passion ความทุ่มเทความซื่อสัตย์นวัตกรรมความเป็นผู้นำญาณหยั่งรู้และความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นเราอาจจะต้องแบ่งพลังงานของเราแต่ก็คงจะแบ่งมากเกินไปหน่อยจงให้เวลากับตัวเองในการที่จะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้สิ่งที่สำคัญต่อเรากลับมาอีกครั้งจงลบเอาพลังงานด้านลบหรือสิ่งที่ขัดขวางเราออกไปจากเส้นทางของเราเสีย keyword ของการกลับหัวนี้ก็คือการหมดแรงจิตใจอันคับแคบการตื่นตูมเกินไปความอาฆาตแค้นนี่ก็คือไพ่ราชินีลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้ากวางและสุดท้ายของสำรับลูกโอ๊กนั่นก็คือคิงลูกโอ๊กพระราชาลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าม้าสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานและนวัตกรรม message ของไพ่ใบนี้นั้นคือด้วยความที่เปลี่ยนไปด้วยพลังงานและแรงดึงดูดเจ้าม้านั้นเป็นภาพลักษณ์ของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวจิตวิญญาณอันลุกโชนดุจดั่งลูกไฟนี้จะแสดงให้เห็นถึงการค้นพบอิสระของเราและเผชิญหน้าต่อศักยภาพอันสูงสุดภายในตัวเราจงอย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆจงเดินบนเส้นทางแห่งม้าใช้ความเป็นผู้นำที่เรามีโดยธรรมชาติและปลื้มปิติยินดีกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วทำให้เรานั้นเข้าใจในจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นดังเช่นกับม้าทิศทางที่เราจะไปนั้นคือทิศทางแห่งใจปรารถนาเรานั้นมีพลังในการที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เราวิ่งไปเจออยู่เสมอเพราะฉะนั้นจงปล่อยสิ่งอันเป็นธรรมชาติออกสู่ธรรมชาติเถอะ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือความแข็งแกร่งนวัตกรรมความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานการเปลี่ยนไปด้วยจิตวิญญาณพลังงานความลุกโชนการเปลี่ยนไปด้วยหลักการความเป็นผู้นำและความอดทนแต่ถ้าหากเราเปิดได้ไพ่ใบนี้แบบกลับหัวนั้นคงเป็นการเสียเวลา และเสียพลังงาน อาจจะดีกว่าถ้าหากว่าเรานั้นได้ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่มีคุณค่าแก่เรามากกว่านี้ มันไม่เป็นไรหรอกถ้าหากเราจะเปลี่ยนใจไปตามสถานการณ์และหลีกหนีออกห่างจากสิ่งที่เป็นด้านลบแก่เรา keyword ของการกลับหัวนั้นคือสิ่งที่ทนไม่ได้ สิ่งที่คาดการไม่ได้ และสิ่งที่เกินจะทน นี่ก็คือไพ่พระราชาลูกโอ๊กสัญลักษณ์เจ้าม้านะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งสำรับนะครับสำหรับ Minor Arcana เซตแรกของ Spiritsong Tarot นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันต่ออีกสามสำรับ แล้วก็วิธีการเปิดละกันเนาะ จริงๆ คลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นไพ่ Major เนี่ยก็ควรจะตัดเป็นสักสองคลิปสองครึ่งเนาะ รู้สึกยาวไปหน่อย เป็นชั่วโมงดูแล้วมันเหนื่อยๆ ก็เป็นอย่างนี้ดีกว่าสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ค่อยๆดูไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ ทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาลทวะพยากรณ์ด้วยนะครับ